สวัสดีค่ะ ข่าวดัง หวยเด็ดมาแล้วค่ะ คนอีสานไม่ให้อภัย ฝน ธนสุนทร ยกมือแสดงตัวฐานะคนอีสาน หลังคลับเฮ้าส์ทราม ตั้งกลุ่มเหยียดคนอีสาน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นดราม่าที่มาแรงที่สุดในขณะนี้ เมื่อมีคนกลุ่มหนึ่งได้จัดตั้งคลับเฮาส์พูดคุยในแง่ลบ และวิพากษ์วิจารณ์คนอีสานถึงประเพณี วัฒนธรรม การใช้ชีวิตในกรุงเทพ แฟชั่นการแต่งตัว การหาสามีฝรั่ง การมีครอบครัวที่ยังอายุน้อย และการเข้ามาหางานทำในกรุงเทพ และอีกหลาย ๆ อย่าง ล่าสุดต้องบอกว่าทำเอานักร้องลูกทุ่งอย่างฝน ธนสุนทร ออกมาแสดงตัวฐานะคนอีสาน หลังคลับเฮ้าส์ทราม ตั้งกลุ่มเหยียดคนอีสาน โดยงานนี้ฝน ธนสุนทร ได้ออกมาโพสต์ระบุข้อความว่า เป็นคนอีสานทั้งตัวเลยค่ะ ไม่มีเชื้ออื่นเจือปนเลย ฝน ธนสุนทร ทอทง คนนิยม นั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิป ข่าวดัง หวยเด็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ